ตลาดอะไร
ตลาดหลวงพ่อโต
ตลาดหลวงพ่อโต อ๋อ นี่ไง
หลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวด
ตลาด ตลาดพระเครื่องหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ มีของขายมากมาย หลายอย่าง เพียบเลยอ่ะ นี่นะ เต็มไปหมด โอ้ขนมหม้อแกง น้ำตาลสด
อ๋อ
อ๋อ
อยู่ตรงนู้น
มีสระน้ำใหญ่ อันนี้ทางเดินอ่ะ
อ๋อมีทางเดิน
อ๋อ
เชื่อม อ๋อ
โอ้
หลวงปู่
โคตรไกล <laughs> ตรงนี้แล้วกันมั้ง
อ่า
<laughs>
ไกลมาก
โอ้ โน่นโอ้ยสวยว่ะแม่
ไหว้แบบบลูทูธ
<laughs> ว่าแบบบลูทูธสาธุ
โอ้ลอยกระทง
แจ๋วเลยนะ
มาลอยกระทง เอาต้องติดไฟอยู่ข้างหน้าไหม
เราเข้าตลาดไหมเนี่ย ฮะ เข้าตลาดหรือเปล่า
ฮะก็เดี๋ยวค่อยเดินขึ้นไปออกไป ไป แม่มาลอยเนาะ
ลอยกระทงอยู่แล้ว ขนมแม่อยู่
สวัสดีจ้า
เดี๋ยว ฮะ
กะละแมเหรอ
ทำไมครับพี่จ๋าชื่อกล้วยใหม่ครับ
กะละแม อ๋อเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
แต่ทำไมชิมได้ครับ
อืม
กวนกวนอย่างนี้เหรอ
พี่จ๋าต้องชิมเลย ให้คุณนะ
อ๋อ
ฮะแม่ลองเลย
ไม่ชอบมาจากใต้
กะละแมกะละแม
ไม่หวานมากไม่มันใส่นมเสร็จแล้ว
เนี่ย วิธีการ
ที่สุดหล่อใช่ไหม
กวนเข้าไปยังกับกวนทุเรียนน่ะ
ใช่ครับ2 ชั่วโมง แล้วพุทรากวน
<laughs>
อร่อย
อืม
สามหม้อร้อยพี่กล้วยใหม่พี่มาจากใต้ครับมีทุเรียน
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
แล้วก็ใบเตย
โอ้มีทุเรียนด้วยนะ
หืม
ที่เราชิมทุเรียนอร่อย
เอาดิ
ทุเรียนเคยกินปะ
ไม่เคยอ่ะ
เจมเอารสอะไร
อาสุดหล่อ
เจม เจมไม่กินทุเรียน
เหมือน คนเกาหลีเลย
<laughs>
อร่อยพี่แต่แม่ชิมฟรีครับกล้วยใหม่พี่
เจมเอารสอะไร
อืม
สามหม้อร้อยจ้ะใบเตยก็อร่อยครับ
อะไรนะ
ใบเตยมีใบเตยมันม่วง
อร่อยอ่ะ
ไอ้สาม
ใช้ได้ใช้ได้ แซ่บ
เอ้ยมันม่วง
แซ่บอีหลี
<laughs>
แซ่บอีหลีว่ะ
เอาไหนพ่อเอารสไหน
สามหม้อร้อยครับ
อ๋อเนี่ย อันนี้ดังเดิม
original
แต่แม่สามหม้อร้อยครับ
อืมมีหลายรส
เพิ่ง เคยเห็นวิธีการกวน
อืม เนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วนะ กระเด็นเข้าหน้า
หนู
โอ้ยกว่าจะกว
หนูแล้วไปข้างหลัง
<laughs> อ่ะ
นได้แต่ละ
อืม
แอลไปไหน
ไป ไอ้ ปลา
ปลาหวานปลาหวาน
ปลาหวาน
มีทุกอย่าง
โถแฟรี่มานี่เรียบร้อย
รับรองเหมาทุกร้านแน่
อยากกินอยากกินอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย โชยุไป
นี่คือ ไวน์ผลไม้ไวน์ผลไม้
นะ เหรอ
ชิมไวน์ก่อนได้ค่ะพี่ลองชิมก่อนได้จ้าไวน์ชิมฟรีนะจ๊ะ
นะเดี๋ยวจะเมา
<laughs>
<laughs> อีโหของกินเยอะแยะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออันนี้เป็นพวก
ก๋วยเตี๋ยวเต็มคำ อืม
มีของสดของแห้งมีอาหาร
ฮะ อาหารเยอะแยะเลย
ป่า
มีที่นั่งพักด้วย
มีที่นั่งแบบ เออ
ปลาเส้นทอด
นั่งกิน
อืม
นะนั่งกิน
ฮะ อันนั้นอะไรอะ ช็อกโกแลต
<laughs>
เป็นเม็ดอะไร โอ้
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงชุดชุดชุด
ใครเขาก็ขาย
เฮ้ยสวยนะสวยนะชุดเนี้ย เนี่ยเนี่ย
<laughs> ช้างช้าง
<laughs> สวยนะ
อืม
สวยสวยสวย
แม่ กระเป๋าถัก แพงมาก
เท่าไหร่
อะไรนะ
กระเป๋าถัก
390นะ เฟรมดูเรียนแบบดิ
เฟรม เออเฟรมก็ถักได้ไหมเหรอ
<laughs>
ช้อน
กระเป๋าถัก300 199
เออ สั่งมาขายดีๆลงเพจขาย
อือหือ
ก็สั่งเลย
ชุดเด็กๆก็น่ารักว่ะ อันนี้อะไร โบราณปลาเค็มปลาเค็ม
โอ้ปลาตะเพียนต้มเค็ม เคยกินไหมนะเป็นอาหารแบบ
อื้อหือทุเรียน
อาหารแบบโบราณ
ทุเรียนทุเรียน
ดีนะไอ้แฟร์ไม่มาด้วย
ทุเรียนทุเรียน
ไป
ทุเรียน
ไอ้แฟร์มาด้วยนี่รับรอง โอ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
เฮ้ย มีอังกะลุงด้วย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ถ่ายยาวเลยเหรอ
ฮะ YouTube ไง ส่ง YouTube เฮ้ย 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 <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาหน่อยดิเฟม
ดูน้องๆ ดูน้องๆเขาเต้นเฟรม
เฟมเอาไปหยอดให้น้องๆหน่อยนู่นน่ะ นะ เฟม
เฟรมไป
เอาไปหยอดให้น้องหน่อย
ไปเร็ว
เอา
เอา แม่ไปก็ได้ <laughs> จับมือจับมือหน่อยจับมือหน่อย
เอาไปยาวเรื่อยนะเนี่ย
อ่ะ
เราจะไปจนสุดเลยเหรอ
ในรถเราอยู่ตรงไหนอะ
รถเราอยู่ทางนู้น
เหรอ เออ
พอไหมล่ะ
ปั๊บ
กลับยัง